ตอนนี้เราจะมาเล่นแดดดี้ลูมปลอม ของปลอมจริงๆ ของปลอมของแท้ ซึ่งมันเป็นแบบอะไรแปลกจังวะ เว้ย เจอเครื่องปั่นและเปิดมาเจอเลยเหรอ ไม่ปั่นแบบนี้ นี่ มันกดยังไงวะ รู้จัก อุ้ย ยังเฟี้ยว กูปั่นยังเฟี้ยวไหม ปั่นเลย ปั่นต่อเรื่อยๆ จนกว่านะคะ ทุกคน บัมบานี่แม่ ดูกูแม่เนาะ โอเค ถึงเวลา อุ้ย จะเสร็จแล้ว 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 เสร็จแล้ว อุ้ย เสร็จแล้ว โอเค โอเค เสร็จแล้ว ตัวอย่างวะ ยัง วิ่งอย่างเร็วมากเลยเชีย ตัวอย่างวะ ตัวอย่างวะ นี่ไง เปิดเบาๆ หน่อย เรียบร้อยเสร็จแล้ว ตัวอย่างวะ ตัวอย่าง มันคือตัวอะไร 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 ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร มันคือตัวอะไร มึงอย่า โอเค ปั่นเรื่อยๆ ปง ปล่อยเลย ตัวอย่าง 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 ไปแล้วก็ไปเลย อู้ โอเค ไปต่อ ขึ้นต่อชั้นที่สอง โอ้ ตัวอย่างวะ มองหน้ามันแปลก ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ด่านอีหยังวะ มันคือด่านอีหยัง ด่านอีหยังอะ มันคือด่านอะไร ไม่เคยเล่น ไม่เคยเห็นด่านนี้ What the fuck ปั่นแบบนี้ <laughs> มันต้องปั่นแบบนี้ ตัวอย่างวะ ปั่นอย่างเฟี้ยว <laughs> เหมือนจะ ปั่นเรื่อยๆ ภารกิจเราจะต้องถึงชั้นที่ 3 แล้วกัน เล่นจนถึงชั้นที่ 3 ด้วยกันนะ โอเค อย่าพาไปตัดต่อ โอเคนะครับ เราปั่นไปเครื่องนึงละ สองเครื่องแล้ว ปั่นกดเดียว <laughs> Easy โอเค โอเค เสร็จแล้ว ถึงเวลาไปดีกว่า เพื่อจะไม่ได้เสียเวลา อันนี้เครื่อง แล้วตอนนี้เราเจอแล้ว อู้ ปั่นดิ แม่ครับ เงียบนะ
เลยเนี่ย
ขออภัยด้วยนะครับ มีเสียงแม่เล็กน้อย ถึงเวลา โอเค นี่แน่ น่ารัก กดเลย โอเค ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว ว้าว โอ้ แม่งเดินแบบช้ามาก ตัวยังวะ รีบ โอ้ อดเล่น อดเล่นเนาะ